สองวันที่สำคัญที่สุดในชีวิต ก็คือวันที่คุณเกิดมา และวันที่คุณรู้ว่า คุณเกิดมาเพื่ออะไร ฝันเห็นเพชรพลอย หรือได้ใส่เพชรพลอย ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นเพชรพลอย หรือได้หยิบจับสวมใส่เพชรพลอย หากผู้ฝันเป็นหญิงที่กำลังตั้งครรภ์นั้น บุตรในครรภ์จะเกิดมาพร้อมวาสนาบารมี เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง และมีโอกาสได้รับราชการในอนาคต หากเป็นชายโสดฝันนั้น ฝันลักษณะนี้ จะบ่งบอกให้ตัวผู้ฝันรู้ว่า คุณมีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจในไม่ช้า และคนคนนั้นก็จะเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณเป็นอย่างดี หากผู้ฝันมีครอบครัวแล้วนั้น ฝันนี้จะบ่งบอกให้คุณผู้ฝันรู้ว่า คุณจะมีบุตรสืบสกุลในเร็ววัน และบุตรที่จะเกิดมานั้น จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน และจะเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายเป็นที่พึ่งพาได้ในอนาคต ส่วนทางด้านการงาน ความอดทนในหน้าที่ที่รับผิดชอบมานานนั้น จะส่งผลดีให้คุณมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับเงินเดือนในไม่ช้ามากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ต้องแลกมากับความอดทนที่ยากของงานที่ทำอยู่ ทางด้านการเงิน อาจจะจำใจต้องยอมเสียเงินส่วนหนึ่ง เพื่อให้ได้มาอีกเงินจำนวนหนึ่ง หรือที่เรียกว่าทุกขลาภ แต่รวมๆแล้ว การเงินก็จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขึ้นอยู่ที่ว่าตัวผู้ฝันนั้นจะรู้จักเก็บออมหรือไม่ ทางด้านโชคลาภนั้น คนที่ชอบเสี่ยงโชคเป็นประจำ มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงมากขึ้น ทิศที่นำโชคลาภมาให้ได้แก่ทิศตะวันตก สีที่นำโชคคือสีฟ้าและสีเหลือง ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นเพชรหรือพลอย ตัวเลขที่ได้คือ เจ็ด สอง แปด เก้า หรือศูนย์ อย่าลืมนะครับ การจับคู่ตัวเลขนั้น จะเป็นตัวแปรที่จะทำให้คุณเข้าใกล้ ความหวังที่จะถูกรางวัลในแต่ละงวดมากยิ่งขึ้น และขอให้ผู้ฝันพยายามดึงเอาความฝันที่คิดว่าใช่เพียงความฝันเดียว มาดึงตัวเลขออก เพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชค ขอให้ผู้ฝันทุกๆท่าน ฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ